สวัสดีครับสมาชิก เอฟ ซี แฟนเพจแฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็จะพามา จัดชุดนะครับเป็นชุดสาม ที่นั่งนะครับ ไปชมกันเลยครับแรกเราก็จะหาหลักร้อยก่อนๆนะครับ ส่วน สูตรที่เดินตามหา สูตรที่แอดเขียนไว้ด้านบนนี้นะครับอันนี้จะเป็นสูตรหลักร้อยเนาะชนกันที่เลขเจ็ดตัวเดียว ไปดูว่ามันได้มาจากสูตรไหนบ้างนะครับสูตรหลักร้อย สูตรหลักร้อยสูตรที่หนึ่งก็จะเป็นสูตรนี้เนาะลงให้รอบที่แล้วก็ ผ่านนะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่ สองนะครับที่นำมาชนกันสูตรหลักร้อยเหมือนกันก็ สองสูตรเมื่อกี้เนี่ยจะชนกันที่เจ็ด เก้าแล้วก็สองนะครับเจ็ด เก้า สอง ก็นำมาชนกับ ชุดนี้นะครับนี่ เป็นชุดหลักร้อยระยะสั้นนะครับแอดก็เพิ่งลงให้รอบนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็ลองใช้ดูนะครับผม ลองใช้เป็นครั้งแรกนะครับผมก็ทั้งหมดทุกสูตรนะชนกันที่ เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับในหลักร้อยนะครับในตำแหน่งหลักร้อย แล้วก็นำมาจับชุดกับสูตรเด่นอ่าสูตรเด่นก็จะมีแปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสูตรเด่นหลักสิบหน่วยที่แอดใช้ประจำเนาะ แปด เก้า ศูนย์นี่ได้มาจากไหนนะครับ แปด เก้า ศูนย์สูตรที่หนึ่งสูตรนี้นะครับ ได้เด่นแปด เก้า ศูนย์เนาะสูตรที่หนึ่งนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็ได้ตัวเลขแปด เก้า ศูนย์เหมือนกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ หา เปิดหาสูตรนิดหนึ่งนะครับผม อ่า ก็จะเป็นสูตรนี้นะครับอ่า ก็จะเป็นสูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่แอดใช้มา หลายครั้งแล้วนะครับผม สูตรนี้ก็เดินดีนะครับมีสะดุดบ้างนะครับแปด เก้า ศูนย์เหมือนกันก็ชนที่แปด เก้า ศูนย์ชนสองสูตรก็ แปด เก้า ศูนย์เนาะสูตรตัวนี้นะครับในตำแหน่งนี้นะครับ อีกสูตรหนึ่งที่นำมาใช้นะครับ ในรอบนี้นะครับก็เป็นสาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้าจะมาจากสูตร เมื่อกี้แปด เก้า ศูนย์เนาะ แล้วก็สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้าจะเป็นสูตรนี้นะครับนี่ เป็นสูตรนี้ก็เดินดีพอสมควรครับก็สูตรก็เคยมีสะดุดเหมือนกันนะครับแต่ก็เดินมาดีนะครับกลับมาเดินต่อสาม สี่ ห้านะครับผม สาม สี่ ห้าแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สองนี้จะเป็นอีกสูตร หนึ่งเนาะ จะเป็นสูตร สูตรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม ศูนย์หนึ่งสอง จะเป็นสูตรร้อยมาลัยสูตรนี้นะครับผม ก็แอดก็ดูสักพักแล้วนะครับ เห็นเดินดีก็นำมาจับชุดนะครับสำหรับรอบนี้ ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ เป็นที่มาของตัวเลขตัวนี้ และอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายเป็นสูตรเด่นสิบหน่วยนะครับผม สูตรเก่าที่แอดใช้มานาน รอบนี้ได้ศูนย์สี่แปดเนาะ ศูนย์สี่แปด ได้มาจากสูตร นี่เดี๋ยวแป๊บนึง ได้มาจากสูตรนี้นะครับนี่ สูตรนี้นี่ นี่สถิติก็เดินมีสะดุดบ้างนะครับ อ่าแล้วก็รอบนี้รอบที่แล้วนี่ได้ศูนย์เจ็ดเจ็ดนะศูนย์กับเจ็ดเข้าที่เจ็ดเจ็ดเลยนะครับ รอบนี้นี่ ผลคำนวณออกมาได้ศูนย์ สี่ สี่ แล้วก็แปดอ่าได้เด่นศูนย์ สี่ แปดเนาะอ่าเป็นที่มาของตัวเลขตัวนี้นะครับผม แอดก็จะใช้สูตรหลักร้อยตั้งก่อนนะครับ ใช้สูตรหลักร้อยตั้งตัวนี้แล้วก็จับชุดออกมานี่สามตัวแรกนะจับชุดเพราะว่ามันไม่ชนกันเลยนะครับ อ่าไม่ชนกันเลยสามสูตรนี้ไม่ชนกันก็จับชุดออกมาได้ เก้าชุดนี้นะครับผม อ่าได้เก้าชุดนี้ อ่าแล้วค่อยนำสูตรเด่นอีกสูตรนึงสูตรนี้ก็ นำมาคัดในรอบนี้นะครับผมถ้าใช้สูตรนี้คัดเนาะตัวนี้ก็จะหลุดออกไปนะครับนี่ ตัวนี้ก็หลุดออกไปหลุดออกไปหลุด ก็จะเหลือที่เด่นๆอ่า ก็จะเข้ากับสิบหน่วยด้วยนะครับศูนย์ สี่ แปดก็ได้ศูนย์ สี่ แปดก็จะเหลือเด่นๆอยู่สามชุดนะครับนี่ สามชุดนี้นะครับผม อ่าอันนี้คือจับตามสูตรที่แอดมีนะครับ ก็ใช้สูตรไม่เยอะนะครับ จะมีเยอะหน่อยก็คือใช้หลักร้อยสูตรหลักร้อยนี่ชนมาหลายสูตรนะครับนอกนั้นก็เป็นสูตร อ่า ก็จะเด่นอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับ ชุด สามที่นั่งประจำ วันที่ หนึ่งมีนานะครับเดี๋ยวไฮไลท์ให้ชัดขึ้นนิดนึงนะครับผม ก็ลองนำไปพิจารณาดูครับชอบก็ค่อยตามนะครับผม ส่วนตัวสรุปก็แอดก็สรุปให้แล้วอันนี้คือจับให้ดูอีกทางหนึ่งนะครับผมตัวนั้น แอดไปจับไปชนกับ เอ็น สาม ก็มันก็ยังมันมีทั้งสาม ตัวนะครับผมสำหรับตัวเลขนี้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับรอบนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผม